ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
ต่อเนื่องกันไปนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับลุงได้ทำการรีเมคนะครับสอน Emote Dash ไปแล้ว รอบนี้มาสอน Emote Back Slide กันนะครับผม Emote Back Slide คืออะไร คือการสไลด์หันหลังขึ้นบันไดหลายคนจะเห็นกันแล้วนะครับผมมันจะไหลขึ้นอย่างนั้นเลย ซึ่งใน 2.0 นั้นมันทำง่ายมากนะทุกๆคน เราหันหลังเฉยๆนะครับผมมันก็สามารถแบบสไลด์ขึ้นไปแล้วอ่ะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันทำไม่ได้นะทุกคนนะครับเราก็ต้องกดสแปม AD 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 รัวๆนะครับแต่รอบนี้นั้นเราแค่หันหลังเฉยๆมันก็ไหลขึ้นแล้วฮะ ป้าเราจะมาลองกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงครับทุกคนวิธีการทำ emote backslide นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปทำนะครับผมโปรดไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับให้เราไปฝึกทำอันนี้ก่อนให้เราเป็นก่อนนะครับผมนะนี่เลยเราต้องเป็น emote dash ก่อนนะครับถึงจะทำได้นะทุกคนนะครับถ้าไม่เป็นเนี่ยทำไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันใช้เทคนิคเดียวกันใครที่ดูแล้วและเป็นแล้วนะครับผมมาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับเราจะทำ emote backslide กันก็เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือน emote dash เลยนะครับก็ กด G ขึ้นมาครับแล้วก็เลือกท่าที่เราต้องการนะครับก็เลือกกันไปมาดูกันนะครับวิธีการทำนะครับผมนะทุกๆคนมากด G กระโดด1 control ค้าง แล้วก็กระโดดสแปมสแปมแบบนี้ด้วยนะครับ นี่เลยแล้วก็เลี้ยงไปนะครับเลี้ยงความเร็วนะครับ แล้วเราก็ลองเล็งดูนะครับผมนี่เลยบันไดนี้นะครับผมลุงจะขึ้นนะครับ นะฮะ โอเค หันหลังปั๊บแบบนี้เลยทุกคนนะเอาใหม่นะเอาใหม่นะ มันจะสไลด์แบบนี้เลย เห็นปะ เห็นปะ แต่ลุงลืมบอกเลยอะว่ามันขึ้นยังไง ตอนใกล้จะถึงเนินนะครับ ลองแตะตัว S ดูครับ ปั๊บเห็นปะ เห็นปะ อุ้ยมันทำได้จริงนะครับผมทุกคน เราไม่ต้องสแปม AD AD ด้วยนะเนี่ย เราไม่ต้องสแปม AD AD ด้วยนะครับซึ่งแต่ก่อนนี่คือเราทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับเราต้องกดสแปม AD AD แบบนี้เนี่ยแต่ก่อนมันจะเป็นแบบนี้ บางทีมันก็ได้ไม่ได้บ้างแต่ว่าพอมา 2.0 นะครับเราแค่ แตะตัว S อย่างเดียวมันก็ไหลขึ้นมาแล้วอะ <laughs> เรียกได้ว่ามันง่ายขึ้นเยอะมากๆนะทุกๆคนนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเอาใหม่ กด G 1 Control ค้างกด Space Bar ด้วยนะครับเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้ความเร็วตกเนาะ แล้วก็ไปที่เนินนะครับแตะตัว S พอ S ทีเดียวพอนะครับไม่ต้อง S ค้าง ประมาณนี้ S ทีเดียว เห็นปะ มันจะไหลขึ้นแบบนี้เลยทุกคน S ทีเดียวเห็นปะ มันได้จริงนะเนี่ยทุกๆคนนะครับทำง่ายมาก S ทีเดียว รู้สึกว่าตรงนี้ก็ขึ้นได้นะเนี่ยขึ้นได้เหมือนกันเนี่ยขึ้นได้เหมือนกัน เรียกได้ว่าตรงไหนที่มันเป็นเนินเนี่ยเราสามารถแบบไหลขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะไม่ว่าจะเนินไหนเนี่ยเราสามารถทำได้เลย นะครับทุกคน ประมาณนี้ประมาณนี้โคตรเฟี้ยวนะครับโคตรเฟี้ยวเราทำง่ายมากแบบแทบแบบไม่ต้องอะไรเยอะมากมายนะครับก็แค่เรา emote add เป็นนะครับแล้วก็ไปที่เนินนะครับแล้วก็แตะตัว S แค่ปุ่มเดียวพอแตะทีเดียวนะครับให้มันหันหลังนะฮะมันก็จะไหลขึ้นมาแบบนี้เองนะครับผมทุกคน โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับ emote backslide นะครับสำหรับเวอร์ชัน 2.0 นะครับผมทุกคนเรียกได้ว่าเป็นคลิปสอนของปี 2025 เลยมั้งอันนี้นะครับผมไม่แน่นะครับในปีหน้า <laughs> อาจจะมีสอนอะไรแบบนี้อีกนะครับเผื่อคนดูใหม่นะครับผมอยากให้ลุงทำอีกนะครับผมทุกๆคนโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปสอน emote backslide นะครับหวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจใครที่อยากให้ลุงสอนทำอะไรนะครับลองมาเม้นบอกได้นะครับผมจะตามไปอ่านในทุกๆเม้นเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมลุงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากชื่นชอบอะไรยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวลุงขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม